ดื้อหาอะไรดื้อ หาอะไรให้แม่ช่วยไหม
หนูมีสมบัติใจ
สมบัติของดื้อคืออะไรเนี่ย อยากรู้จัง
มันอยู่ในนี้นะแม่
ไม่ใช่หนูใช่ไหม
นี่นี่มันอยู่ตรงนี้
เริ่มจะไม่ไว้ใจดื้อแล้ว หาใหญ่เลย ข้างในคืออะไรน้อ ไหนแม่ดูหน่อยสิ ดื้อหาอะไรอะ นั่งจ้องเชียว ไม่ใช่แมงสาบนะ
หาก่อนหาก่อน จำได้ว่าอยู่ตรงนี้ แต่เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ข้างในแน่เลย
คืออะไรอะอยากรู้จัง
เดี๋ยวหนูหาก่อนนะแม่ น่าจะอยู่ในนี้แหละ ช่วยหาหน่อย คิดแป๊บหนึ่ง
มาช่วยหา
ช่วยหนูหาหน่อย มันรก เออเด็ดออกเด็ดออกแม่เด็ดออก หนูว่ามันอยู่ข้างในนี่แหละ ไหนไหนหนูหาดูก่อนนะ หาดูอีกรอบก่อน
อยากรู้จังเลยว่ามันคืออะไร
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันอยู่ข้างในนะแม่
ต้นไม้พังหมดแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยดื้อโกหกแม่ปะเนี่ย
เจอไหมแม่ หนูจำได้ว่าหนูไว้ตรงนี้ แต่มันนานแล้ว
จริงปะเนี่ย ไม่ใช่หลอกให้หานะ
จริงๆ ไว้ตรงนี้จริงๆ แม่ลองดูสิ
เออ เหมือนจะเห็นอะไรแล้วนะ
นั่นไง เจอแล้วจริงๆด้วย
เจอและสมบัติดื้อ ดื้อจะให้แม่ โอ้โห น่ารักจัง
อันนี้แหละ ที่หนูบอกว่าจะให้แม่ เก็บไว้นานมากแล้ว เกือบลืมแล้วเนี่ย หาดูอีกสิเผื่อมีอีกอะแม่หาดู